สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับพี่น้องเข้าสู่ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนเด้อครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังตากชุดตากสิ่งของนะครับพี่น้อง
โอ้ยไก่ไก่ผักแท้แน่เลยแน่แท้
เลิศเพื่อบ่หลับบ่นอนคะ
เอานอนอยู่
นอนจากเทียบอเฝ้าตะผู้ชาย
นอนแล้ว
ปวดโพ
มันหอนแดด
เจ้าแม่ทุ่ม
ที่แม่บุญทุ่มเฮ็ดงาน
เออ ต้องเพื่อ
งานแล้วก็ไปทุ่ม
เพื่อผู้ชายโดยเฉพาะโดยตรงว่าบ่ได้ดอกเป็นความสุขของนาง
แม่แต่มันขยันอยู่
ขยันนี่คือที่หนึ่งเลยพี่แอบนี่นี่ครับพี่น้อง
มันมาทุ่มมันมาทุ่มไม่ได้หนีมันซื้อรถ
อืม
งั้นตัวจะเป็น
นี่ครับบรรยากาศหลังเวครับ เออกำลังคุยกับผู้ชาย
อะไรแม่
สาวเลิศ
สาวฮอบ่
สวยเรียกเราติดตากับเตียพึ่งใส่เดียดเนี่ย
พึ่งราคาสีน้ำหอมพอโอ้ยสีโพด
ปวดผู้อีหลีเด้อปรับปรุงด้วยเออฉีดด้วย เออนั่นแหละ
ฉีดแบบคุยด้วยกัน
อุ้ยตำนานนางป้ายของเรา
มันเป็นตำนานค่ะมันจะกลับมาอีกค่ะ
เอาคู่ปอดแล้วแล้วคู่ปอดแล้วจัดการแล้ว
ไม่ให้ค่ะเพราะว่าป้ายเอาทิ้งหมดแล้ว
นี่
เฮ็ดใหม่สร้างเฮ็ดใหม่
เอาเฮ็ดที่หลังเฮ็ดที่
สร้างสร้าง
นางป้ายไม่รักคนอ้วน
หมูก็พูดเหมือนหมูไม่ได้ดูตัวเองนะ
เอ อ
นี่
นี่มีวิกเยอะนะ วิกนี่เยอะนะสามสี่หัวเลยนะ
สามมันสวยดีม่วงไทยใส่
หมูขายปลาส้มแล้วนะเอ้า
นี่
บึงการ
แม่มีมีแต่ปีอยู่ดิ
มันไก่ก็เข้าเด้เทียบเล่นมืออยู่บึงการอยู่อำเภอเมืองแล้วมันไก่อยู่เด้
คือว่าปูสาดพี่เหมียว คือว่าปูสาดบ้านในปูติคือนางเศร้าเมื่อยอยู่
ให้ไฟแรงสายไฟแล้วก่อน
ต้องมีเวลาของมันเป็นบ่
มันจะ
เลิศ ว่างแล้วก็ซ้อมเต้นให้เด้อว่างซ้อมเต้นให้เด้อ
จ้า
ตกน้ำดิ พี่เมียวก็แอบยิ้มยิ้มคุยกับกีหน่อยเดียวนะกีหน่อยเดียว
เขาอยู่น้ำห้องไปเลย
ก็สิก้มโพด
ไม่ท้องก็เขียนอยู่ในแบบ
ให้เว้าบ่ล่ะ
เออ
บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง เตรียมความพร้อมครับเตรียมความพร้อมในการแสดงในค่ำคืนนี้ เต็มที่นอนได้นอนอิ่มไป
มาก
เบิดมื้อเบิดคืน
นอนตั้งแต่เดินทาง
เออ
ยันตอนนี้แหละ
เต็มที่มื้อแลง ร้อนเนาะ แล้วตอนนี้ร้อน แดดว่าซั่น แดดแรงมากครับพี่น้อง นี่
หนาว่าเขาแปลงด้วยค่ะแรก
ตากแดดหลายติ มื้อนี้เฮ็ดงานตะเวนเนี่ยพี่น้องเพราะว่าทำการแสดงตั้งแต่เว็นตั้งแต่ หัวค่ำครับพี่น้อง ย้านพี่น้องมีเวลาสะเดิดน้อย ต้องฟ้าวจวด
บ้านนี้ก็อาการหนักเข้าสู่ น้องก็รุดเบิด น้องรุดเบิดแล้วนี่
หน้าคือจั่งบ่ส่วงนี่ล่ะคือจั่งบ่ได้นอนนี่ล่ะ
นอน
คือนอนบ่อิ่ม
นอนหลายค่ะประเด็นหลัก
อ๋อ
ก็เลยเป็นจังซี่
ประเด็นคือนอนหลายโพด
นอนหลาย นอนหลายทั้งมันฮ้อนลงมังเทศบะเนียนพุ่มแพ้ขึ้นพื้นขึ้นเตรียมตัวอยู่ มันถือบรรยากาศ
ร้อนเนาะอากาศ
ทางเป็นคนแพ้ง่าย
ร้อนอีหลี
คันคายว่าซั่นอาบน้ำอะไรก็บ่เซา
ตั้งแต่มื้อแมงมานี่เก่าจนระบาดเด้น้ำคอนี่ นี่พี่หมูกำลังเสียบเลยพี่น้อง เสียบกระบะเพื่อความปังเพื่อความสวย
ความอลังการ
ทุกคนกำลังซอยกันครับพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันครับ แต่ละหน้าที่แต่ละแผนก ซอยกันคราวเดียวกันแล้วครับพี่น้อง ทีมแดนของเรามื้อนี้เฮ็ดงานตั้งแต่เว็นแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเขาจะได้ไปซ้อมโชว์กันอีกเพราะเรามีโชว์ใหม่ที่จะมาโชว์พี่น้อง ส่วนสิเป็นโชว์หยังนั้นพี่น้องต้องติดตามนะครับพี่น้องฝากพี่น้องซอยติดตาม
ตีห้าผมจะนอน วันนี้ก็นอนข้าวหนึ่งกับ ปลารถออกพะนะกี่โมง
ไม่ยังมาดิกูไม่ได้เยี่ยมให้มึงนะ
วันนี้เราเสียบคนแต่เวน
หยุดหยุดยาวไป
แต่เวนแต่งหน้าแต่เวน
แต่งหน้าแต่เวน
ต้องเพื่อความปังแม่นบ่ เพราะว่าเราต้องได้มีเราต้องได้ไปนัดกันไปซ้อมโชว์ใหม่อีกเดะนี่เพราะเรามีโชว์ใหม่โชว์ว้าวอีก
ว้าวว้าวว้าวอยู่บอก
เออ
นอน
ต้องปรับเปลี่ยนเรื่อยๆเพราะว่าอ่า เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นสิบ่ได้เบื่อในการ อันนั้น เบิ่งโชว์แต่โชว์เก่าๆก็บ่ได้เนาะ
ซุ่มเต้นกับเบื่อ
เฮ็ดสมองให้ แจ่มใส ปลอดโปร่ง
หิวเขานี่
อยากน้ำลาย
อุ้ยไม่อยากงานกับมึงดอก
ยายบายลูกสาวฉัน
นี่ก็กระได
มึงเด้อ
นี่นะน้องใบเอื้อกับน้องหวานครับพี่น้อง
กำลังแยกขนนะคะ
กำลังแยกขนเช็คขนเช็คฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
ขนไก่แบบว่า สะพรึงฉ่ำวาว ปีนี้ลงทุนหลักล้านนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ
จี้หลิวกับโพดโพดสู่รับจอบซุมือซุมือ บ่วางเว้นเลยแต่ละมือนี่บ่เอาเวลาเวลาว่างนี่บ่ต้องให้เป็นเกิดประโยชน์ต้องมีจอบ
วันนี้ลาฟอนนะคะ จะไปเก็บเหรียญที่กระทง
โอ้ย
ฉันสองสามร้อยเลยสิ
คิดว่าสิคุ้มบ่
คุ้มถอยว่า
คุ้มกว่าอยู่แม่นบ่
ฟูแลบลิ้นขึ้นมาเดี๋ยวผม
อันตรายอยู่ดิ
ฟูแลบลิ้นขึ้นมาเป็นแมวด้วยจ้ะ
ที่ว่าคันฟูแล้วนี่คือเรื่องไผสิเอาเอา
เพราะว่าซ่อน
เออวันถ้าไปเล่นตาใกล้ตอนนั้นแต่เจ็ดแปด
ยามสองมากกับเธอเอาใหม่ไปเคลียร์แข่งกันหน่อยไหม
ฉากแรกก็บ่ขึ้นนะค่ะ
เพราะว่า
ชุดไทยมาแล้วจะไปลอยกระทง
เลิศ แต่ว่าเซามาแล้วเอาไปคืนเพิ่นเด้อ บ่
เอาเมื่อบ้าน
บ่แม่นจูบเลยแหม อ้างว่าแตะเซามาแตะไกลอ้างว่าแตะเซาแตะไก่แหม
อย่างนะ อาจจะกระนั่งเสียบหัวอยู่ครับ
ผู้ขี่นี่
เอา
กูโตผู้ห้องถามคู่บงอยู่ผุนอีภาคนี่
โน่นนั่น
ตัวประดอก
คือเว้ากันม่วนแท้ลูก
ผักเยอรมันมา
เอามาเจ็บคนแหม่ไม่ได้คนของลูก
ไม่ได้ของน้ำสิบัวเจียวอยู่
ๆเป็นไงเนาะคุณพี่
คุณพี่ห่อนหลายตอนนี้ อารมณ์พี่แปรปรวนหลายๆยางเหยียบหัวนู่นไปโหลดแม่เอ้ย
เออ
ห่อนพี่น้อง
มีความรู้สึกยังไงกับการที่เสียบคนตั้งแต่เว้น
ห่อน เสียบคนไม่ได้บาดหรอกแต่ว่าห่อนห่อน
ปวดโพบักโม่บักแตงเนาะ
เฮ้ย
ฮ้อนคักอีหลี บ่คือแดดทั้งบ้านเฮาเลยเนาะ
เอาเอาเอาหัวมาให้ก็แน่ใหญ่
มือหูดแห้ง ไอ้วะ
โอ้ยหัวเดียวมาอย่างน้อ หิวข้าวอะไรอยากกินข้าวปุ้นไหม
มื้อนี้นะครับพี่น้องทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทำการแสดงอยู่วัดห้วยปราบเด้อพี่น้อง วัดห้วยปราบ
วัด
ตำบลตำบลบ่อทออิหยังเกาะตำบลนั่นบ่อวิน <laughs> ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัด
วัดนี้คือตำนาน
ชลบุรีครับพี่น้องเด้
วัดนี้คือตำนานสี่วันสี่คืน
อครับ
สี่วันสี่คืนหมดไปแล้วสี่
ฉันเปล่านะ
ผมมาเอง
ฉันไม่รู้
มาวัดนี้นะ
มาเอง
ฝันเห็นคนตายแล้วคนตายอีก
จังซี่แหละพี่น้องก็เว้ากันเว้านัวหัวม่วนเว้ากัน แต่ก็บ่ได้มีหยังพี่น้องเว้ากันจังซี่ซื่อๆแต่ว่าหั้นบ่ได้มีหยังกัน เป็นความสุขในการทำงานได้กัดกันได้แกล้งกันก็เอาจังซี้พี่น้อง
แต่
เป็นความสุข
เสียงกันได้แล้วพอนอนหลับ
คันบ่มีเสียงในการทำงานก็มันก็บ่ม่วน ได้เว้าได้หยอกได้เหยาะกันก็เอา
แต่ละมื้อ
แต่ละมื้อ
เราก็มาหากัน
นอนอิ่มแล้วก็มาแกล้งกัน
บางคนอาจจะมาอิ่มแน่เพราะว่ายามแลงบ่นอนยาม
นอนแหน่บ่นอนแหน่ไปซั่นละเนาะมื้อนอนแซ่บบ่นอนแซ่บมื้อเมื่อยมื้อบ่เมื่อย ขึ้นว่าทำงานเนาะเมื่อยทุกหน้าที่เมื่อยทุกแผนกขึ้นว่าการทำงานทำสิ่งไหนทำงานอิหยังก็ก็ก็เมื่อยคือกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ขึ้นว่าการเฮ็ดงานแล้วครับเมื่อยขึ้นอยู่กับสิ่งว่าเฮาเฮาสิมีใจมักใจฮักบ่เฮาสิอดทนบ่ต้องมีความอดทนในการทำงานเนาะครับพี่น้องบ่ว่าสิงานใดหน้าที่ใดครับคือกันเบิดครับพี่น้องใช้ความอดทน
ห้องน้ำดีอยู่แต่ว่าน้ำน้ำออกแต่แบบ
สู้จั่งใดก็สู้ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ หลังเวที เตรียมความพร้อมเพื่อความปังนะครับพี่น้อง แม่นหยังคุณพี่มาย่างหน้าเข่งอยู่แท้
ฮอนแดดฮอนแดด
ฮ้อนคัก นี่กำกับการแสดงโดยครูเอครับพี่น้อง
สะออนป้ายจับ
คือเป็นซีซีบุครูเอมันต้องปรับจั่งใดบุบ่รู้
เชฟเราเป็นสองแถวอ่ะเป็นสองสองอันดิ
จะว่าอัดมาแล้วเป็นอัน
ไม่ล้มวางเข้ามาเออ
เป็นคนละอันเด้อเป็นอันปิ้นขึ้นนั่นแหมปิ้นเผาแหม
เอาหัวเธอเสียบ
อันนี้พี่แอนพี่ไก่นะครับพี่น้องแล้วก็
สวัสดีค่ะ
เสียงไห้เออพี่น้องไก่ก็จำว่าได้เบิดทุกคน
รถไป เราจะหัว
กำลังพักกันเสียบหัวเพลงโชว์ครับพี่น้อง อันนี้ฟังนี่หัวเพลงโชว์ผู้ชายครับ หัวเพลงโชว์ผู้ชาย
เอาเอาหัวผู้ชายมาก่อน
บรรยากาศความวุ่นวายหลังเวทีพี่น้อง
พ่ออีกแล้วบอก
เอา
พ่ออีกแล้ว กลับมาเป็นเรื่องหัวอันนี้อะไร
เลี้ยงไว้ครับเฮ็ดแล้วก็เลี้ยงไว้เป็นเป็นเซตเป็นเซตเป็นเซตครับเป็นทีมเป็นทีม เป็นเพลงเป็นเพลงไว้ครับเวลามาเอาก็สิได้ง่ายในการ การจับในการมาเอา บ่แม่นว่าสิเอาไว้แบบว่า เอาซับกันไว้ก็บ่ได้ครับพี่น้องต้องเรียงไว้เป็นหัวเป็นเพลงเป็นเพลงไว้ครับเวลาฟ้าวๆก็สิได้จับถูก เป็นหน้าที่ของทีมแดนซ์ของเราที่ต้องเฮ็ดทุกมื้อครับพี่น้อง ทีมแดนซ์หญิงของเราต้องเสียบขนเสียบกระบะ ลงขนลงหัวทุกมื้อครับพี่น้อง ส่วนผู้ชายนั่นก็สิเป็นแบบว่าลงลังเนาะครับพี่น้องสามมื้อลงเทื่อหนึ่งครับพี่น้องเปลี่ยนกันพักสามวันลงสามวันครับ สลับกันครับ เฮ็ดแต่วันแหน่มื้อนี้ก็สิร้อนแหน่ครับพี่น้อง อากาศร้อนร้อน
เอาเอาผู้หญิงไป
บ่คือทางบ้านเรา อากาศร้อนครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแดนทีมเพชรของเรานะครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
กำลังใจพี่สมพงษ์
นี่ <laughs> ป้ายมาแล้วแต่ว่าพ่วงอยู่ไส ครับบรรยากาศหลังเวครับพี่น้อง
ใช่แล้วครูแต่ว่ามันมีขนฝั่งเดียว
ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้องคนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็แล้วแล้วครับพี่น้องแล้วแล้วบัดนี้ก็สิพากันไปจัดของจัดล็อก ของเจ้าของแล้วก็สินัดกันซ้อมซ้อมโชว์ ซ้อมโชว์อีกจักหน่อย เพื่อสิให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ติดตามเด้อครับพี่น้องเด้อส่วนสิเป็นโชว์หยังนั้นให้พี่น้องติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้อง
กระบะบางพอบอ
หัวเบิดไปอ่ะ
กระบะเลยทั้งอันลูก หมดแล้วอะไรก็ไม่เสียบกันอยู่เลยงง
หมายถึงว่าหมดแล้วที่หมดแล้วที่ยังยังไม่ได้เสียบอย่างนี้ไงคุณเอกำลังจะเสียบกันไง
อีโก้ มีเงินเก้าบาทมาก่อนเลย โก้
ลอยบ้านพันปี
โก้หนวดอะไร
จากนั้นก็สิพากันหาอาบน้ำครับพี่น้องอาบน้ำแล้วก็ แต่งตนแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาครับกินข้าวกินน้ำ ทำหน้าที่ของแต่ละคนเนาะครับพี่น้องเนาะ ใกล้สิเสร็จแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับพี่น้องเด้อฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไกลในเด้อครับพี่น้องและที่สำคัญนะพี่น้องเนาะกดติดตามให้ไกลในเด้อครับเขามาเบิ่งคลิปแล้วกดติดตามให้ไกลในเด้อครับฝากช่องไกลอีกจากช่องในเด้อครับพี่น้องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณจากใจนะครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่กด ติดตามที่กดเขามาเบิ่งคลิปไก่เด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฮักแพงกันไปโดนๆเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่จะมาลงคลิปให้พี่น้องใหม่ได้เบิ่งได้ติดตามกันเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ